หัวใจของการเล่น Valorant ผมคิดว่ามันคือการที่เรามีความคิดสร้างสรรค์ครับ ผู้คนแบบชอบคิดว่าแบบการยิงสำคัญทีมเวิร์กสำคัญ แต่ว่ามันควรมีทั้งสองอย่างเลยครับ
เอ่อผมว่าจุดเด่นของทีมผมคือทีมเรามีความยืดหยุ่นสูงครับผม เปลี่ยนแปลงกันได้ตลอดเวลา อย่างเช่น ถ้าคนนี้เล่นตัวนี้ใน map นี้ไม่ดี เราก็สามารถแทนที่กันได้
มันคือการท้าทายสำหรับผมมากๆ เพราะว่าผมคิดเองเล่นเอง แต่อันนี้ผมต้องเล่นกับทีม
ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะไปด้วยกันครับ
คิดว่าทีมไหนเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว
มีครับ เอ่อทีม Full Sense ครับ skill ยิงเขายิงแม่นกันทุกคนครับ และแผนการเล่นเขาก็ดี
ผมว่าเป็นทีมเซอร์เซียครับผม เพราะว่าเขามีประสบการณ์ในการแข่งระดับโลก แล้วก็สามารถชนะทีมจากโซน เอ็น เอ มาได้ครับ แต่เราก็สามารถจะทำได้
ผมว่าที่สำคัญเลยคือต้องมีความเป็นเป็นผู้นำครับ ต้องใจเย็นครับ ต้องไม่ใช้อารมณ์ ถึงแม้ว่าสติจะแตกหรืออะไรก็ตามต้องต้องคุมให้ได้ครับ
ผมหวังว่าเราจะเข้ารอบไปใน สี่ Final ครับผม
เป็นแชมป์ครับ